สมมุติถ้าเราอยากจะซื้อลงทุนใช่ไหมครับเราจะต้องดูความสามารถในการเพิ่มขึ้นของมูลค่าทรัพย์สินที่เราจะไปซื้อก่อนครับเอาบ้านเอื้ออาทรกับทาวน์เฮาส์แล้วกันนะครับก่อนจะเข้าไปชมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์อสังหาริมทรัพย์และการเงินที่จะมีออกมาทุกวันนะครับ คุณ น้ำว้าใช่ไหมครับคุณน้ำว้าบอกว่ารบกวนถามนะครับซื้อบ้านเอื้ออาทรราคา 390,000 ปล่อยเช่า 3,000 ถึง 3,500 นะฮะเป็นห้องชุด 33 แล้วก็ หรือว่าจะซื้อทาวน์เฮาส์ชั้นเดียว1ห้องโถง1ห้องนอน18ปล่อยเช่า 5,000 ถึง 5,500 จะเลือกแบบไหนดีกว่ากันใช่ไหมครับ ไอ้ทาวน์เฮาส์นี่ราคาเท่าไหร่หรอครับพอดีไม่ได้ให้ราคาผมอะเนาะทีนี้เราต้องเปรียบเทียบเรื่องราคาก่อนนะครับ 390,000 ปล่อยได้ 3,000 กับทาวน์เฮาส์ปล่อยได้ 5,000 5,500 เอางี้ก่อนถ้าจะให้ผมแชร์นะครับผมแชร์อย่างนี้สมมุติถ้าเราอยากจะซื้อลงทุนใช่ไหมครับเราจะต้องดูความสามารถในการเพิ่มขึ้นของมูลค่าทรัพย์สินที่เราจะไปซื้อก่อนครับเอาบ้านเอื้ออาทรกับทาวน์เฮาส์แล้วกันนะครับบ้านเอื้ออาทรเนี่ยลักษณะเหมือนคอนโดถูกไหมเราซื้อมาเราก็จะได้เป็นกรรมสิทธิ์ของห้องห้องนั้นนะครับก็คือเหมือนคอนโดเลยคอนโดนั่นแหละนะครับแต่ถ้าเป็นทาวน์เฮาส์เนี่ยครับเราซื้อมาเราก็จะได้โฉนดที่ดินนะครับเราก็เป็นเจ้าของที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับ 990,000 ใช่ไหมครับ คำถามก็คือโอเคถ้าเราคิดผลตอบแทนจากกระแสเงินสดต่อเดือนนะครับผมดูคร่าวๆนะ 3,000 3,500 อย่างเงี้ยครับ สำหรับบ้านเอื้ออาทรนะ 300,000 เก็บค่าเช่าได้ 3,000 คิดกลมๆผลตอบแทนเกือบ 10% เฮ้ยดูแล้วสวยงามกับนะครับ ทาวน์เฮาส์ราคา let's say ล้านหนึ่งปล่อยเช่าได้ 5,000 ถึง 50,000 อย่างเงี้ยครับ ขอโทษครับผมก็มึนแล้วปล่อยเช่าได้ 5,000 ถึง 5,500 เงี้ยครับผลตอบแทนจากการเก็บค่าเช่าอาจจะต่ำกว่าการซื้อบ้านเอื้ออาทรครับแต่ การเติบโต มูลค่าการเติบโตของทรัพย์สินนะมันก็แตกต่างกันนะเพราะว่าทาวน์เฮาส์เนี่ยครับเราได้ที่ดินมาด้วยนะครับมูลค่ามันจะไปไกลกว่าอย่างพวกบ้านเอื้ออาทรหรือแม้กระทั่งคอนโดที่อายุมากหน่อยครับผมท้าให้ไปดูเลยนะว่าบางที่บางทำเลครับราคาลดลงเหมือนกันนะครับราคาไม่ได้ปรับตัวขึ้นว่างั้นเถอะนะครับ มันเป็นภาพจำเก่าๆที่เราจะเข้าใจครับว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยราคาจะต้องเติบโตขึ้นเมื่อระยะเวลาผ่านไปเรื่อยๆครับแต่นะฮะ คอนโดหรือบ้านเอื้ออาทรสมัยนี้นะครับบางทำเลบางโครงการครับราคาไม่ได้เติบโตตามระยะเวลานะฮะดังนั้นก็ ต้องดูสองแง่นะฮะว่าถ้าเราอยากจะได้ผลตอบแทนจากการ ถ้าได้ เดี๋ยวก่อนนะฮะถ้าเราอยากได้ผลตอบแทนจากการปล่อยเช่าเพื่อเอามาเป็น cash flow เข้ามานะครับในแต่ละเดือนอาจจะเลือกลงทุนในบ้านเอื้ออาทรก็ได้เพราะในเงินลงทุนที่น้อยกลับสร้าง cash flow ได้เยอะแต่ถ้าเรามองในเรื่องการลงทุนระยะยาวครับเราอยากจะกินในส่วน capital gain ด้วยนะครับนอกเหนือจาก cash flow กระแสเงินสดค่าเช่าต่อเดือนที่เราได้เนี่ยเราอยากจะได้ส่วนต่างราคาเวลาเราขายด้วยอยากให้มูลค่าทรัพย์สินที่เราซื้อเติบโตด้วยเนี่ย เราก็อาจจะเลือกซื้อเป็นทาวน์โฮมก็ได้อันนี้แล้วแต่นะครับแต่อันนี้ถ้ามาความเห็นส่วนตัวผม ผมชอบลงทุนในพวกทรัพย์ประเภทบ้านทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์อาคารพาณิชย์มากกว่านะครับมากกว่าคอนโดนะครับอันนี้เป็นจริตของผมนะครับไม่มีถูกไม่มีผิดคนลงทุนคอนโดรวยเยอะแยะไปนะครับแต่ผมชอบการลงทุนที่มันได้ที่ดินมาด้วยคือผมเป็นโรคชอบเห็นสิ่งปลูกสร้างบนที่ดินประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นแล้วแต่เราครับลองไปพิจารณาดูนะแต่ผมยังยืนยันนะว่าการเพิ่มขึ้นของมูลค่าถ้าเป็นทาวน์เฮาส์ดีกว่าบ้านเอื้ออาทรแน่นอนนะครับอันนี้